สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกด love กดไลค์เนาะจ้าเนาะมื้อนี้จอยกะมีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายงวดประจำของวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าเป็นครั้งที่สองงวดที่สองเนาะจ้าเนาะสำหรับวันที่ ยี่สิบสาม แนวทางนิเคอิเช้าบ่ายจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ ยี่สิบสามก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด กันก่อนเนาะจ้ะเนาะว่าจอยให้ตัวใดไปแน่จ้า นิเคอิเช้าจอยให้เด่น ศูนย์เก้า วิ่งรูดจ้า นิเคอิบ่ายจอยให้เด่น สอง หนึ่ง วิ่งรูดจ้าสามตัวบนออก เจ็ด เก้า ห้า เก้า ห้า จอยเข้าตรงๆจ้าพี่น้องจ้าเก้า ห้า จ้า มาตรงๆสองตัวบนเนาะจ้ะเนาะเก้าห้า สองตัวล่างนิเคอิเช้าออก เก้าสอง เก้าสอง นี่จอยก็เข้าตรงๆจ้ะเก้าสองจ้าเอาปังเนาะจ้ะเนาะงวดแรกครั้งแรกจ้ะสำหรับวันที่ ยี่สิบสองนิเคอิเช้าบ่ายนิเคอิช่วงบ่ายผลสรุปบนออก สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง นี่จอยลุดไปเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าจอยมาเข้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งจ้าเอาปังเนาะจ้ะเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาเข่าตรงๆจ้าหนึ่งหนึ่ง จอยจอหนึ่งศูนย์เนาะจ้าหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าจ้าพี่น้องจ้าหนึ่งจอยจอหนึ่งหนึ่งจอยกระขามเนาะจ้ะเนาะสองตัวล่างช่วงบ่ายออกสองสี่สองสี่จอยก็จอสองศูนย์สองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดจ้าพี่น้องจ้าสองสี่จอยรุดไปเนาะจ้ะเนาะจอยมาเข่าเด่นสองวิ่งรูดสองจ้าอ้าวสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาเข่าตรงตรงจ้าสรุปแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายถือว่าปังเนาะจ้ะเนาะงวดแรกจ้าช่วงเช้าจอยเข้าตรงตรงจ้าเก้าห้า เก้าห้านี่จอยเข้าตรงตรง ล่างเก้าสอง เก้าสองนี่จอยก็เข้าตรงตรงจากเก้าสองมาตรงตรงแล้วก็มาเข้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าจ้าสำหรับช่วงบ่ายเนาะจอยเข้าเด่นสองวิ่งรูดสองจ้าเด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งเนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮากะถ้าเกิดว่าเอาไปรูดไปวิ่งกันสิเข้าตรงๆเนาะจ้าเนาะสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างช่วงบ่ายจ้าอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายจ้าถ้าเกิดว่าเอาไปรูดไปวิ่งก็สิได้เต็มๆทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยเนาะจ้ะนอนก็ขอแสดงความยินดีด้วยจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองแนวทางการอาจสิมีเข้าบ้างรุดบ้างเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าปรับปนกันไปจะชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเช้าของวันที่ ยี่สิบสามจอยให้เด่น หนึ่งจ้าแล้วก็เด่นศูนย์จ้าเด่นหนึ่งเด่นศูนย์วิ่งรูดนะจ๊ะเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาหาพลาดเลยจ้า หนึ่งก็มี หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์แปดจ้ารอบบ่ายจอยให้เด่น หนึ่งแล้วก็เด่นศูนย์จ้าวิ่งรูดจ้าสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาก็คือสิบพลาดเนาะจ้ะเนาะหนึ่งสองอีกเนาะจ้า หนึ่งสามหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้าจ้าคู่เด่นเนาะจ้าเนาะคู่เด่นทำมาคู่เด่นกันนำไปเป็นแนวทางได้จ้าคู่เด่น หนึ่งศูนย์จ้าหนึ่งศูนย์คือกันเนาะจ้าสำหรับนิเคอิเช้าบ่ายส่วนรอบเช้าทำมาคู่เด่นกันนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะตัวเน้น ศูนย์สี่ หนึ่งหก หนึ่งห้า ศูนย์สามสามารถสลับกันได้เนาะจ้าตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนี่ตัวเดียวกันเลยเนาะจ้าเนาะกับลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเนาะเลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกลับกันทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าถ้าเกิดว่ามักตามที่จอยเด่นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะแนวทางอาจสิมีเขามีรุดจะปะปนกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นจ้าขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมีโชคมีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า